I haven't killed in a while, have I?
พี่ผมต้องไปเลนไหนพี่
เดี๋ยวถ้าคลิปเลนไหนมันถ้าเราเอา dark ได้ต้องดูคลิปก่อนนะว่าคลิปเลนไหนมันต่ำปล่อย dark มันจะคุ้ม
ครับผมพี่
ได้คนมันได้อะไรคือ
พี่แบกผมไม่ได้พี่คิวเรนพี่คิวเรนแบกผมไม่ได้พี่
Walk towards the darkness.
พี่แบกผมไม่ได้พี่
อืมพยายามมัน
พี่แบกผมด้วยนะพี่พี่คิวเรนพี่คิวเรนแบกผมด้วยพี่
เออเออเออ เดี๋ยวผมต้องดูเกมก่อน
พี่ผมเจอกับแพนด้าพี่ ผมจะโดนย่ำกระหม่อมหรือเปล่าพี่ ผมจะโดนแพนด้าย่ำกระหม่อมหรือเปล่าพี่
โดนหรอก
ผมจะโดนแพนด้าย่ำกระหม่อมหรือเปล่าพี่
หรอก
ผมจะโดนแพนด้าย่ำกระหม่อมหรือเปล่าพี่
ไม่โดนมีมาชนะนะ
Blood.
เองจะต้องเก็บคลิปให้ไว
An ally has been defeated.
เก็บคลิปให้ไว
ครับพี่ครับ พี่แบกผมด้วยนะพี่
เก็บคลิปไวเองเองเกิดช้า
ผมต้องอยู่เลนเดียวพี่
อยู่ฝ่ายตรงข้าม
ผมจะไปไหนบ้างเลย
Let there be darkness.
ผมต้องอยู่เลนนี้แกหรือเปล่า
รอเดี๋ยวรอรอโตโร่ก่อนก็ได้รอโตโร่ไปไปช่วยก่อน เราวิวเราวิวเดี๋ยวโตโร่ไปเคลียร์แลมบนเลย
Bring on
เดี๋ยวรวมแตก
มีคน
the shadow.
มีคนเดินมาพี่มีคนเดินมาพี่ พี่โตโร่ มันไปแล้ว
มีหน้ามีหน้ามันตัวโล
พี่ตาย
You have been defeated.
พี่ผมตายพี่ พี่คิวเรนผมตายพี่
ตีหู
พี่คิวเรนผมตาย
อู้ พี่ก็จะตาย
An ally has been defeated.
ดูทรงก็ น่าตายเหมือนกัน
พี่คิวเรนอยู่ไหนก่อน
An ally has been defeated.
พี่คิวเรนอยู่ไหนก่อน
มึง ตายแล้ว ทีมแล้วนี่หว่าโอ้โหเรียบร้อยโดนมีหน้ายับ
An ally has been defeated.
เลย ต้องออกห่างก่อนออกห่างวันตัวเนี้ย skill สองมันเอาไว้เอาไว้ล้างล้าง
Oh, I haven't killed in a while, have I?
สถานะ ถ้าล้างสถานะอ่าพวกอาเลนอย่างนี้มันจะสร้างก่อให้
พี่
โดน damage น้อยลง
พี่เป็นโปรไฟเซอร์ที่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 เก่งมากเลยที่อธิบายให้เพื่อนร่วมทีมเข้าใจเลย ที่เก่งมากเลยที่ที่มีความรู้มาก
Sweet sense of blood.
ถ้าเราปล่อย dark ผิดมันจะนั้นมันจะส่งผลต่อเกม
พี่ ไปพี่ พี่เอาแรกไหมเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนเป็นด้ามันยังอยู่
Let there be dark.
An ally has been defeated.
เดี๋ยวโดนลา dark แน่นอน
An ally has been defeated.
พี่มาช่วยผมหน่อยพี่ผมจะตายบรรดาพี่ ผมจะตายบรรดาพี่
You have defeated an enemy.
เย้เอาดาร์กเลยพี่
ใช่ชื่อคอมเมนต์
เย้
ต่อ dark นี่เลยนะ
พี่ช่วยผมไม่ได้พี่
Come to me.
Enemy
โอ้โห
เย้
ultimate.
คอมเมนต์ตาย
ผมตาย พี่คิวเลน พี่
ไปนึงไปนึง
ผมตายอะไรพี่
นี่เดี๋ยว
An enemy has been defeated.
มีมังกรอยู่ มีตีมังกรมัน
An ally has been
มันไม่เกิดนะ
พี่ท้องเลยพี่
defeated. An enemy has been
พี่ท้องมัน
เอง
defeated.
เลย
เอาไปเอาตัวนี้ไป
มีแพนด้า
ไปเลยไปเลย
มีแพนด้ามันหายพี่
ได้ยังกระหม่อม
มันจะย่ำ
Oh, I haven't killed in a while, have I?
กระหม่อมผมไหมพี่ มันอยู่ไหนอะพี่
ยำกระหม่อมมึงใจเสียมึงใจเสีย
โอ้ยมันจะฆ่าผ ผมด้วย เย้
You have defeated an enemy.
มามัน กลัว เขาไม่ฆ่าหรอกอย่าเข้าไปมั่วๆตายเอานะ
พี่บอกผมด้วย
ก่อนก่อนเดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
พี่เขาไม่โซนหรือเปล่า
เอ้ย
พี่เขาไม่โซนหรือเปล่าพี่
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
ของ
จะไปไหนงั้นเหรอ
ยังไม่เกิดเลยนี่
ผมไม่อยู่ว่าจะบอกเลย
ของเราถูกโจมตี
เด็ก เออ
ขอโทษ
มาทำคลิปปั่นไปเนี่ยเราเนี่ย
พี่ พี่เข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปัญญามันมาช่วยผมด้วยช่วยผมปัญญาช่วยผมหน่อย
Your tower has been destroyed.
เอ๊ช่วยผมด่วนด่วนมันไปแล้ว มันวิ่งไปแล้วมันเก่ง
เพนด้ามันยังไม่ขึ้น เพนด้ามันยังไม่ได้ไปหาเลยเอาหาเพนด้ามันก็ ก็น่ากลัวหรอก ถ้าใครเล่นคนเล่นเป็นมันก็น่ากลัว
พี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่เป็นล้วงเลยพี่เซ็กซี่จะตายแล้วพี่ผมจะตัวจะตายพี่มันล้วงพี่
คอมโบ ลำคอมโบอุ้ยตัวเลือกน้อย
An enemy has
เขาวิ่ง
ตัว
been
เลยพี่เขาวิ่ง
น้อย
defeated.
วิ่งเข้าไปพี่วิ่งไปเขาวิ่ง
เขามิ่ง
Your team has destroyed a
ตามพี่เขาตาม
เขามิ่งไม่ได้แล้ว
tower.
อยู่แล้วเลยพี่ล้วงล้วงพี่ล้วง
Ultimate.
ล้วงพี่ล้วง
โอ้ไม่ใช่
Double kill.
ล้วงจะตายแล้วพี่
มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้ อยาก
พี่จะตายพี่
สมาธิ
Your team has destroyed a tower.
พี่ขอบัง ขอบัง
เอาเอาไปเอามือไป เอาได้เอาได้กันนะ
เอาไว้พี่เอาไว้
โอ้
ต้องลา พี่ก่อนเนี่ย
I haven't killed in a while, have I?
Team has destroyed a tower.
เอ้ ไอ้มันจะ
โจมตี
มันล้วงมันล้วงมันล้วง
อย่าไปย่าอย่าอย่าทำให้กลัวสิ
Shut down.
โอ้
มันจะ
An
มันใจหาย
ตายอยู่แล้ว
ally has been defeated.
นะ
มันล้วงเร็ว ล้วงด่วนเลยพี่ทำได้จะตายแล้วพี่
ตู้กระมุม
An enemy has been defeated.
เอาคิวเอา
An enemy has been defeated.
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
An ally has been defeated.
แพนด้ายำกระ หม่อม โอ้ย แต่บัญชีแล้วนั่นน่ะ
Double kill.
บอกก็บอกเมื่อกี้เมื่อกี้ยังบอกว่าเล่นไม่เป็น
พี่จบได้ไหมพี่ แบบนี้จบได้ไหมพี่แบบนี้จบได้หรือเปล่า เลยจบได้หรือไหมจบได้ไหมแบบนี้หรือต้องถอยหรือต้องทำไงต่อพี่
น่า
เราต้องทำไงต่อพี่
Zombie.
เรากำลังขึ้นขึ้นสูง อันนี้อันนี้คือเราอยู่สูงแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
เดี๋ยวเราดูจูงเลย
ได้เปรียบเงินเราเงินเราก็นำ อ่าที่เป็น
พี่ผมขอปั๊บนะพี่ผมขอปั๊บฟ้า
Walk towards the darkness.
เป็น
ผมขอปั๊บฟ้านะพี่นะ
ว่า
พี่เอามังกรนะพี่
ไปเถอะ
พี่เอามังกร
Well.
แค่ขอ
ไปไหม
Dragon and โจมตี Abyssal Dragon
พี่เอามังกรหรือจะเอาดาร์กพี่
จะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอามังกรเนี่ยเอา อยากได้อยากได้ก็เอา
โตโร่มานี่
ก็ช่วยตีสิพี่อยาก
โตโร่มากลางดิ พี่โตโร่มากลางหน่อยพี่โตโร่ พี่โตโร่เข้ามากลางอันตีลงมา
ไม่โอ้ไม่ มันปั่นแน่เลยเดี๋ยวนี้
พี่เขามาช่วยผมหน่อยพี่ พี่พี่พี่ ผมเลยพี่ เร็ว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 
You have been defeated.
กว่าจะได้ โหเลือดก็เกือบหมดหลอด
Double kill.
เขาไปดูเลยพี่
ปั่นปะเนี่ย เอออืม
พี่ พี่ พี่ฟาร์มเสร็จยัง
โอ้ย ไม่น่าเล่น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 ไปก่อนเล่นเล่นไปก่อนพี่ยังไม่ยังพี่ยังไม่
พี่ฟาร์มเสร็จยังพี่พี่เอา dark ไหมพี่ เอา dark ไหมพี่เอา
เลย
dark ไหม พี่เอา dark หรือเปล่า
ไม่มีใครช่วย เอาที่จะเอาตอนไหนก็เอา ดูเกมก่อน โอ้ไม่ใช่จะเอา dark กันมั่วๆนะจะอยากเอาเมื่อไหร่ก็เอาแต่เราต้อง
ล้วงหน่อยพี่
วาง dark แบบจังหวะ
พี่ไปล้วงหน่อยพี่เตรียมหมดแล้วพี่
เออ เอออย่าล้วงให้เลย
ไปล้วงไปล้วงหน่อยพี่
แป๊บนึง จะดูดูจะดูเกี่ยวก่อน
มันอยู่ในพุ่มพี่
เออ
เยอะเลยนันตยาระวัง
อยู่นี่พี่อยู่นี่มันไม่ได้อยู่ไหนเลยโอ้
พี่ตี dark ไหมพี่ตี
ไม่ได้
dark เลย
ครับ
Bring on!
มาแล้วเอลสุขึ้นมาแล้วกูปรับนายไง <laughs> เอามันไม่ตายมัน อ้าวโดนตายตายไหมเนี่ยตายแน่นอนตายแน่นอน
พี่พี่ดูหลังเลยพี่ดูหลังด้วยพี่ดูกูด้วย
Enemy.
ดูกูด้วยกูโดนลุมพี่
ไปแล้ว ไป แล้ว
You have been defeated.
ปล่อยไปแล้วเด้อ่
พี
ไม่ใช่คิวเลนคัมมิ่งซูนนะแต่ก็ล้วงได้อยู่นะ
มาแล้วเนี่ย
คอมโบ
ผมมาแล้วพี่
Team has destroyed a tower.
ผมมาแล้วพี่ พี่
An ally has been defeated.
พี่ พี่ พี่กูด้วยพี่กูจะตายแล้วพี่พี่
เออ
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
โอ้โห
Double kill.
เป็นไหนหมด
You have been defeated.
เพื่อนเราเป็นใช่หมด
ทีมนี้มันก็ดีนะ ทีมมันดีแต่แบบมันปั่นมันปั่นจนหัวแทบจะระเบิดเออ มันปั่นนี่ว่ะ
ใครปั่นพี่
จะเอา dark เลยบอก
นี่หน้ามันนี่หน้าปั่นใช่ไหมพี่นี่หน้าปั่นยับเลยใช่ไหม
เอา dark ไหนก็เอาไป
นี่หน้าปั่นยับเลยใช่ไหมพี่
ตอนนี้
นี่หน้าปั่นยับเลยใช่ไหมพี่
ตอนนี้รู้ไหมเนี่ยโตเนี่ยก็เอาได้เนี่ย
ไอ้เอาดาร์กเอาดาร์กเอากูกูเอาไว้กูรัก
เลย
ตีเร็วแล้วพี่
เอาไป
ไว้
เอาไปปล่อยเดี๋ยวรอเออมัน
กลับไปกันบ้านก่อน เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โตโร่อยู่ไหน
ยังไม่ทันพูดเลย
โตโร่มาแทงเลยโตโร่
คลิปเรายังอยู่สูงอยู่เลยนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
พี่บวกเลยไหมพี่พี่โตโร่พี่โตโร่เปิดดิพี่
รีบปล่อยแล้วเหรอ
เปิดดิพี่เปิดดิพี่ เปิดดิ
An
พี่มาแล้ว
พี่
enemy has been defeated.
พี่มาแล้วพี่คิวเลยคัมมิ่งซู น
You have been defeated.
มาเฮลตายฟรีๆเลยอ่ะ
Double kill.
ช่วยใครไม่ได้นอกจาก ตัดเลือดเฉย
An ally has been defeated.
ขอให้โชคดีกับการตีป้อมนะกัน
พี่จบได้ไหม
An enemy has been defeated.
พี่คลิปกลางขึ้นแล้วพี่
Double kill.
พี่คลิปกลางขึ้นแล้วจบได้ไหมจบได้หรือเปล่า
จบไปเลย
Triple kill.
เอ้ย
อยากจบวันไหนก็จบ จบเลยจบเลยก็ได้
จบได้ไหมอ่ะสองคนอ่ะ
ถ้าอยากเล่นถ้าอยากเล่น
Destroyed a tower.
แกเรีย ลาเวลจะไปยิงบ้านเดียวลาเวล
ถ้าอยากเล่นกับพี่
Aced.
พี่ว่าคงคงจะโดนแพนด้าย่ำกระหม่อมอยู่นะ
แก
เชื่อนะโดนแพนด้าย่ำ
พี่เคียวเวนบอกขอบคุณมากครับ
เออแพนด้าย่ำกระหม่อม
ขอบคุณพี่เคียวเวนครับ